สวัสดีค่ะ ก็มาเป็นตอนที่ 2 แล้วของเล่มนี้ก็คือกำเนิดนาเนียหรือว่าชื่อจริงๆคือ The Magician's Nephew นะคะ ก็ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปแรกก็ดูก่อนเลยไม่งั้นจะงงๆว่าเริ่มมาถึงอะไรยังไง ส่วนคลิปนี้เนี่ยเราจะเริ่มเข้าสู่ดินแดนนาเนียกันแล้วจริงๆนะก็มาดูกันเลยดีกว่า ความเดิมจากตอนที่แล้วหลังจากที่สองพี่น้องเนี่ยพาแม่มดหลุดติดมาในประเทศอังกฤษนะ ก็ได้เรียนรู้ระหว่างทางอะไรเงี้ยว่า แม่มดคนที่พามาเนี่ยเป็น คนที่ชั่วร้ายมากเป็นแบบว่า the Empress of Empress คือเป็นจักรพรรดินีแห่งจักรพรรดินี เพราะว่า ยึดเมืองชาวบ้านชาวช่อง ยึดโลกชาวบ้านชาวช่องมาหลายโลกแล้ว ด้วยการไปถึงแล้วก็ถ้าไม่พอใจเสกคาถาฟลุปเดียวโลกหายไปทั้งโลกเลยก็เลยยึดได้แล้วก็ถูกสตาฟไว้ที่เมืองนั้นจนกระทั่งดิกอรี่ไปอยากรู้อยากเห็นแล้วก็โดนปลุกขึ้นมา ในที่สุดอีแม่มดคนนี้พอมาถึงอังกฤษปุ๊บก็รู้สึกว่าตัวเองต้องการยึดประเทศยึดครองโลกใบนี้เช่นกันเพราะโลกใบนี้ยังไม่ถูกยึดครองเลย มาถึงก็มาเจอลุงของดิกอรี่ก่อน พอมาเจอลุงปุ๊บก็แบบ สั่งนู่นสั่งนี่ให้ ไปนู่นให้ไปนี่ลุงของดิกอรี่พอเห็นแม่มดปุ๊บรู้สึกว่าแม่มดสวยมากก็เลย สวยแต่กลัวก็เชื่อฟังคำสั่งแม่มดกับลุงก็เลยออกไปตะเวนรอบเมืองกัน ก็แบบออกไป ก่อความวุ่นวายอ่ะไปพยายามยึดโลกโดยที่พอมาถึงโลกนี้แม่มดดันสูญเสียเวทมนต์หมดแต่การสูญเสียเวทมนต์ไม่ได้หมายความว่าสูญเสียความแข็งแรงไปคือชีก็ยังแบบ จับเหล็กแล้วกระชากหลุดได้ในมือเดียวอะไรเงี้ย ด้วยประมาณนั้น ดิกอรี่ก็ตกใจมากแล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนสร้างปัญหานี้ขึ้นมาจำเป็นจะต้อง แก้ไขปัญหาด้วยตนเองด้วยการเอาแหวนเนี่ยแล้วก็ใส่แล้วก็ไปจับแม่มดเพื่อเอาแม่มดกลับไปปล่อยที่เดิมให้ได้ นะ ดิกอรี่ก็เลยออกไปหน้าบ้านแล้วก็พยายามไป จัดการกับแม่มด ตอนที่ออกไปหน้าบ้านภาพที่เห็นคือแม่มดเนี่ยกระชากเสาไฟ กระชากไอ้โคมไฟอะขึ้นมาแล้วก็ควงอยู่เหนือหัวประมาณว่าพร้อมใช้เป็นอาวุธเป็นเหมือนทวนอะไรอย่างนี้แล้วก็ ลอนดอนสมัยนั้นมันจะมีรถม้าเป็นแบบว่ารถแท็กซี่ที่เป็นรถม้า เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นรถม้าใช่ป่ะแล้วก็มีม้าเทียม แม่มดเนี่ยยืนอยู่บนรถม้าคือรถม้าเป็นรถม้าที่มีหลังคาแม่มดเนี่ยยืนอยู่ข้างบนหลังคาแล้วก็จับบังเหียนม้าแล้วก็ฟาดแส้อยู่อารมณ์เหมือนแบบรถม้าศึกอะอะไรเงี้ยแล้วก็วิ่งรอบเมืองแล้วก็มีตำรวจมีพลเมืองวิ่งตามกันพรวนเพราะว่าพวกพลเมืองก็ไล่ฟ้องตำรวจว่าตัวเองโดนขโมยสร้อยเพชรโดนนู่นโดนนี่คือแม่มดมันก็ไปกวาดกวาดนู่นกวาดนี่ที่เป็นแบบว่าของหรูหรามาประดับตัว แล้วก็มีแบบตำรวจก็วิ่งมาไล่จับ แล้วก็มีคนเลี้ยงม้าเนี่ยวิ่งตามมาด้วยว่าแบบว่าโดนขโมยรถม้าไป ก็กำลังวิ่งชุลมุนวุ่นวายกันอยู่ดิกอรี่ก็พุ่งเข้าไปแล้วก็หลังจากโดนซัดออกมาหลายรอบก็สามารถจับแม่มดแล้วก็กลับไปที่ดินแดนเดิมได้ หลังจากที่กลับไปที่ดินแดนเดิมดิกอรี่ก็พยายามจะเอาแม่มดกลับไปที่ หลังจากที่ไปที่ดินแดนระหว่างโลกดิกอรี่ก็พยายามจะเอาแม่มดกลับไปที่ดินแดนเดิม แต่ทีเนี้ยบ่อน้ำมันเยอะดิกอรี่ก็มึนมันก็หลงทาง พอหลงทางก็เลยไปโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้ที่เป็นแบบความมืดความมืดมิดสนิท เราก็ถึงรู้ว่าตัวเองไม่ได้หลุดมาคนเดียว คนที่หลุดมาด้วยเนี่ยมีดิกอรี่มีพอลลี่ มีคนเลี้ยงม้า มีลุงของดิกอรี่ที่ชื่อลุงแอนดรู แล้วก็มีแม่มด แล้วก็ม้าติดกันมา6ชีวิต ปรากฏว่า พอมาถึงก็เป็นโลกที่แบบมืดมองอะไรไม่เห็น จนกระทั่งพวกนี้ก็ทำอะไรไม่ถูกก็เลย คุยกัน ก็แบบ แม่มดก็พยายามขู่กรรโชกให้ดิกอรี่พากลับ ดิกอรี่ก็บอกว่าจะไม่พากลับอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเกิดพากลับเดี๋ยวกลับไม่หมด แล้วเดี๋ยวคือดิกอรี่มันก็จะพยายามทำยังไงก็ได้ทิ้งแม่มดไว้คนเดียวอะอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่า คนเลี้ยงม้าเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะนับถือศาสนาคริสต์อะไรอย่างงี้ก็แบบฮัมเพลงเป็นเพลงสวดอะก็นั่งฮัมเพลงเพลงสวดไปเรื่อยๆสักพักปรากฏว่า ก็มีเสียงเพลงลอยมาเหมือนกันมีเสียงเพลงลอยมาจากที่ไกลๆไม่มีใครรู้ว่าเสียงเพลงนี้มาจากที่ไหนแล้วฟ้าก็ค่อยสว่างขึ้นเริ่มมีแบบว่าเริ่มเห็นเป็นแผ่นดินมีพระอาทิตย์มีแบบ พื้นดินเกิดขึ้นแล้วพืชก็ค่อยๆงอกขึ้นมาทีละนิดเริ่มมีหญ้าเริ่มมีต้นไม้นู่นนี่นั่นสักพักก็มีแบบสิงโตตัวหนึ่งโผล่มาที่ไกลๆแล้วก็เห็นว่าสิงโตตัวนั้นเป็นตัวที่ร้องเพลงอยู่ พวกนี้ก็ตะลึงมอง เด็กๆ2คนกับคนเลี้ยงม้าเนี่ยชอบเพลงเพลงนี้มากส่วนม้านี่แบบ กระชุ่มกระชวยไปเรียบร้อยเป็นเหมือนม้าศึกเหมือนม้าที่แบบม้าเด็กๆอะไม่ใช่ม้าแก่ที่อยู่ในลอนดอนเลยแต่ว่าลุงแอนดรูกับ แม่มด2คนนี้กลัวเพลงมากคือแบบว่าฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกแย่ รู้สึกว่าสิงโตจะเข้ามาทำร้าย เสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นต่อพวกนี้ก็ฟังเพลงไปเรื่อยๆสิงโตก็เริ่มแบบร้องเพลงนู่นนี่นั่นก็เริ่มมี เขาเรียกว่าอะไรพวกสัตว์ต่างๆก็เริ่ม งอกขึ้นมาจากดินเป็นแบบสัตว์นู่นสัตว์นี่กระรอกกระแตกระต่ายกวางม้าช้างเสืออะไรออกมาหมดเลยเต็มไปหมดแล้วสิงโตก็เริ่มค่อยๆเอาจมูกเข้าไปแตะแตะแตะสัตว์ แต่ละชนิดทีละคู่คือเหมือนเลือกมาละสัตว์ ทุกชนิดเนี่ยเป็นคู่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 สัตว์ที่โดนเอาจมูกแตะเนี่ยก็มาล้อมวงกันวงกลม ล้อมรอบสิงโต รวมทั้งไอ้ม้าตัวที่ติดมาจากโลกนู้นด้วยก็เป็นหนึ่งในม้าที่ได้รับเลือกเข้าไปให้อยู่ในวงกลมนั้น แล้วสิงโตก็เริ่มอ้าปากพูดแล้วก็บอกว่าประมาณว่าพี่น้องทั้งหลายท่านทั้งหลายคือผู้ได้เลือกให้เป็นสัตว์ที่พูดได้และท่านทั้งหลายจะได้เป็นผู้ปกครองสัตว์อื่นๆในดินแดนนาเนียของเราอัสลาน ก็คืออัสลานนั่นเอง ก็เป็นอารมณ์ที่เล่าว่าแบบ สิงโตเนี่ยสร้างโลกขึ้นมาสร้างโลกแห่งนาเนียขึ้นมาด้วยเพลงของตัวเองระหว่างนั้นก็จะมีเกร็ดเล็กๆ คือตอนที่สิงโตยังไม่ค่อยได้สร้างอะไรเท่าไหร่ก็เดินเข้ามาใกล้ๆเด็กๆเนี่ย แม่มดรู้สึกกลัวสิงโตมากก็เลยเอา ไอเขาเรียกว่าอะไร เสาไฟอะเสาโคมไฟที่ถือติดมาจากลอนดอนเนี่ยเขวี้ยงสิงโต แต่ว่าสิงโตไม่เป็นไรเลย แล้วเสาไฟก็ตกลงไปที่พื้น เวลาผ่านไปเพลงของสิงโตก็ทำให้แบบต้นหมากรากไม้งอกเจริญงดงามลุงแอนดรูก็รู้สึกตกใจมากที่แบบอีเสาไฟเนี่ยที่แบบว่าเป็นแค่ก้านเล็กๆของเสาไฟอะพอตกลงไปบนพื้นเนี่ยก็งอกขึ้นมาเหมือนกันเป็นต้นไม้ที่เป็นเสาไฟแล้วก็ส่องแสงได้ ซึ่งถ้าใครได้ดูนาเนียภาคหนึ่งนั่นก็คือต้นไม้ที่พวกเด็กๆโผล่ไปเจอแล้วก็คือเสาไฟที่พวกเด็กๆโผล่ไปเจอ ที่แรกนั่นเองก็คือแบบไอ้วงเวียน lantern อะที่แบบโผล่ไปเจอฉากแรกของนาเนียก็เจอฉากช็อตนั้นเลย นี่ก็จะเป็นเกร็ดเล็กๆว่าทำไมถึงมีเสาไฟอยู่แห่งเดียวในนาเนีย ก็คือเกิดจากการที่แม่มดโยนเสาไฟลงไปที่พื้นนั่นเอง เวลาผ่านไปสิงโตก็ประชุมนั่นนี่ลุงแอนดรูกับแม่มดเนี่ยหนีไปละ แม่มดวิ่งหนีไปเลย ส่วนลุงแอนดรูนี่ก็แบบกลัวมากแล้วก็จิตใจปิดรับทั้งหมด ไม่ได้ยินเสียงที่อัสลานพูด ไม่รับรู้เลยว่าอัสลานพูดเป็นคำพูด รับรู้แค่ว่าเป็นเสียงคำรามของสัตว์ รู้สึกว่าสัตว์พวกนี้น่ากลัว เด็กๆกับคนเลี้ยงม้าเนี่ยก็รู้สึก ชื่นชมสิงโตมาก จนในที่สุดก็เกิดการเข้าไปคุยกับสิงโตอะไรกัน แล้วก็ได้รู้สึกว่าตัวเองได้รู้ว่าตัวเองทำผิดอะไรไป ก็คือสิงโตเนี่ยบอกว่าฉันเพิ่งสร้างดินแดนนาเนียอันแบบว่าเป็นที่อยู่ที่มีความสุขให้สัตว์ทุกคนสัตว์ทุกตัวเนี่ย แต่ว่าเธอชี้ไปที่ดิกอรี่ เธอนำสิ่งชั่วร้ายมาที่ดินแดนแห่งนี้ตั้งแต่ดินแดนแห่งนี้แรกเกิดเลยนะ ก็คือแม่มดตัวนั้นนั่นเอง เธอจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบ ดิกอรี่ก็บอกว่าได้ แต่ว่า อัสลานที่นี่มันเป็นดินแดนแห่งยูสใช่ไหมเป็นดินแดนแบบว่าที่ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยอะไรใช่ไหม เพราะว่าคนเลี้ยงม้าหรือว่าทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเด็กลง รู้สึกว่าตัวเองเด็กลงที่นาเนีย รู้สึกว่าแบบแข็งแรงสูดอากาศบริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ย ส่วน ลุงแอนดรูก็รู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงขึ้นเหมือนกันแม้ว่าจะเกลียดนาเนียเต็มที่ก็ตาม อัสลานก็บอกว่าอ่ะได้ไปทำภารกิจให้ฉันอย่างหนึ่งแล้วฉันจะช่วยแม่ของเธอ คือ ดิกอรี่นี่ก็เสนอว่าขอให้ช่วยแม่แล้วเดี๋ยวจะทำภารกิจให้ อัสลานก็บอกว่าตกลงตามนั้น แล้วก็ทำให้ม้าที่ติดมากับโลกเนี่ย เป็นม้าที่ติดมาจากโลกกลายเป็นม้ามีปีก เราก็บอกว่าดิกอรี่ขึ้นม้ามีปีกไปที่ไกลๆตรงนู้น มันจะมีสวนอยู่ข้างในมีแอปเปิลไปเก็บแอปเปิลมาให้ฉันหนึ่งลูก ดิกอรี่ก็เชื่อฟังแล้วก็ออกเดินทางไปโดยที่มีพอลลี่ขอเดินทางตามไปด้วย ส่วนอีลุงแอนดรูซึ่ง panic กลัวสัตว์อยู่เนี่ยก็แบบวิ่งหนีนู่นนี่นั่นเป็นลมล้มตะแคงโดนสัตว์จับโดนนู่นโดนนี่ไปคือสัตว์ก็พยายามช่วยคือสัตว์พวกนี้มันเพิ่งเกิดก็ไม่รู้ว่าลุงแอนดรูเป็นตัวอะไรก็พยายามแบบว่าเป็นพืชหรือเปล่าไปลองฝังดินดูสิเป็นสัตว์หรือเปล่าลองเอาอาหารที่ตัวเองกินไปให้หน่อยหมีก็เอาน้ำผึ้งฟาดหน้าไอ้พวกนู้นพวกนี้ก็เอาแมลงมาโยนใส่อะไรเงี้ยลุงแอนดรูก็นึกว่าทำร้ายจริงๆคือพวกสัตว์มันพยายามจะเอาอาหารที่ตัวเองชอบเนี่ยมาให้ลุงแอนดรูกินลุงแอนดรูก็มีการเป็นลมเป็นอะไรไปแล้วพวกของที่อยู่ในกระเป๋าลุงแอนดรูก็มีการตกลงมาที่พื้นเช่นเหรียญเงินเหรียญแบบ เหรียญเงินเหรียญสีเงินเหรียญสีทองก็ตกลงไปที่พื้นอะไรบ้างก็งอกขึ้นมาเป็นต้นที่แบบออกลูกเป็นทองออกลูกเป็นเงินอะไรกันไปตามเรื่อง ฝั่งดิกอรี่เนี่ยก็ออกไปผจญภัยโดยการขี่ม้ามีปีกไปก็ขี่ไปขี่ไปจนไปถึงกลางทางก็รู้สึกว่าต้องพักแล้วล่ะเพราะมันค่ำละก็ลงไปพักปรากฏว่ารู้สึกว่าหิวลืมขออาหารอัสลานมาไม่มีอะไรกินม้าก็แบบเอ้ยก็ฉันก็กิน หญ้าอร่อยดีเธอไม่ไปกินกับฉันหรอดิกอรี่ก็บอกจะบ้าเหรอฉันกินหญ้าไม่ได้ฉันเป็นคน พอลลี่ก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วในกระเป๋าฉันมีลูกอมอยู่ถุงนึงแต่มันก็จะไม่อิ่มเท่าไหร่อะไรเงี้ยทำไงดีสองคนก็เลยปรึกษากันแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย ไอ้ตะเกียงมันยังงอกเป็นแบบเป็นต้นตะเกียงได้เลยเสาไฟมันยังงอกเป็นต้นเสาไฟได้เลย ลูกอมมันจะงอกได้หรือเปล่าสองนี้ก็เลยแบ่งลูกอมกันกินไปครึ่งไปแบบเกือบหมดถุงแล้วก็เหลือไว้เม็ดนึงแล้วก็ปลูกไว้ที่พื้น ปรากฏว่า ตื่นเช้ามาปรากฏว่ากลายเป็นต้นลูกอมที่แบบ ไม่ได้ออกลูกมาเป็นลูกอมโดยเฉพาะแต่ว่าแบบออกลูกมาเป็นอะไรที่แบบรสชาติคล้ายๆลูกอมแล้วก็กินแล้วอร่อยมาก ก็เลยรู้สึกประทับใจดินแดนนาเนียมาก แล้วก็ ขี่ม้ามีปีกเดินทางต่อไปจนถึงสวน ที่เป็นสวนแอปเปิลแล้วก็เจอคำจารึกไว้อันนี้เป็นภารกิจที่ดิกอรี่ต้องเข้าไปทำคนเดียวก็จะเขียนไว้ประมาณว่า ถ้าได้รับอนุญาตเก็บแอปเปิลกินได้นะเก็บแอปเปิลได้นะแต่ห้ามกินเพื่อตัวเองต้องเก็บไปเพื่อคนอื่นเท่านั้น ปรากฏว่าดิกอรี่ก็เลยเข้าไปในสวนแอปเปิลแล้วก็เก็บแอปเปิลมาลูกหนึ่งกำลังจะเดินออกแม่มดที่หนีไป ซึ่งบังเอิญได้ยินคำพูดทั้งหมดที่อัสลานคุยกับดิกอรี่ก็ปีนกำแพงเข้ามาแล้วก็เก็บแอปเปิลมาผลหนึ่งแล้วก็กินเข้าไป แล้วก็บอกดิกอรี่ว่าเธอไม่รู้หรอว่าแอปเปิลนี่คืออะไรแอปเปิลนี่คือผลไม้แห่งชีวิตกินแล้วจะไม่แก่ไม่ตายไม่ ป่วยไม่อะไรอีกแล้วทั้งสิ้นดิกอรี่ก็บอกฉันก็ไม่ได้อยากได้อยู่แล้วนี่ผลไม้ที่แบบฉันไม่ได้อยากแก่ฉันไม่ได้อยากไม่แก่อยู่เป็นอมตะฉันไม่อยากเห็นหลุมศพคนอื่นที่ เป็นคนที่ฉันรักแล้วตายไปแล้ว แม่มดก็บอกใครบอกให้ฉันเก็บใครบอกให้แกเก็บไปกินคนเดียวล่ะฉันบอกให้แกเนี่ย รีบหนีเอาแหวนในกระเป๋าอะกลับไปหาแม่ก่อนแล้วก็ เอาแอปเปิลเนี่ยไปให้แม่กินคำเดียวแม่แกก็หายป่วยแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนพยายามล่อลวงดิกเกอรี่ทำชั่วต่างๆนานาดิกเกอรี่ก็แบบ ต่อสู้กับสิ่งที่อยู่ในใจตัวเองนานมากจนกระทั่งคิดได้ว่าไม่ฉันจะไม่ทำฉันสัญญากับอัสลานไว้แล้วแม่ฉันคงไม่อยากได้อะไรที่มาจากการผิดคำสัญญาแล้วก็ หนีจากแม่มดไป ขึ้น ม้ามีปีกกลับไปหาอัสลาน อัสลานก็แล้วก็เอาแอปเปิลไปให้อัสลานแล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้อัสลานฟังอัสลานก็บอกว่าอ๋อไอ้พวกต้นไม้อะที่มันงอกๆอะเพราะว่าเสียงเพลงของฉันมันยังอยู่ในอากาศเดี๋ยวเวลาผ่านไปอีกไม่นานนาเนียก็ทำแบบนี้ไม่ได้แล้วมันแค่ตอนช่วงสร้างโลกส่วนแอปเปิลเนี่ยเดี๋ยวก็คอยดูไอ้แม่มดเนี่ย คือต่อให้มันมีชีวิตอยู่ไม่แก่ไม่ตายแต่เดี๋ยวมันก็ต้อง suffer ต้องรู้สึกเสียใจรู้สึกเศร้ารู้สึกแบบชีวิตไม่มีความสุขเพราะว่ามันทำผิดด้วยการแอบกินแอปเปิลเพื่อตัวเองคือที่เขาสลักไว้บอกว่าห้ามกินเพื่อตัวเองอะ แม่มดมันทำผิดไปหมดแล้ว ส่วนเธอนี่คือแอปเปิลที่ฉันจะเอามาปกป้องนาเนียอ่ะเขวี้ยงแอปเปิลนี่ลงไปที่พื้นสิแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นต้นไม้ในเมื่อต้นไม้นี้งอกขึ้นมาแม่มดจะไม่กล้าเข้าใกล้รัศมีต้นไม้นี้รัศมีเท่าไหร่เท่าไหร่นาเนียก็จะปลอดภัยจากแม่มด อ่ะแล้วเด็กดิกเกอรี่ก็เลยขว้างแอปเปิลไปแอปเปิลก็กลายเป็นต้นไม้สวยงามปกป้อง ดินแดนนาเนียส่วนคนเลี้ยงม้ากับ คนเลี้ยงม้าเนี่ย อัสลานก็บอกว่าเฮ้ยเธอชอบที่นี่เปล่าคนเลี้ยงม้าก็บอกชอบมากคือแบบเกลียดลอนดอนไม่อยากอยู่ลอนดอนแล้วอยากอยู่ที่นี่ตลอดไปอัสลานก็บอกว่าได้ถ้าอยากอยู่ก็จะให้อยู่อ่ะ ฉันจะตั้งเธอเป็น king คนแรกของนาเนีย แต่ว่าคนเลี้ยงม้าก็บอกเอ้ยแต่ว่าฉันแต่งงานแล้วนะแล้วแบบฉันไม่สามารถทิ้งเมียฉันได้อะทำไงดีคือจะให้หนีเมียมาอยู่นาเนียก็ไม่ใช่เรื่องอัสลานก็บอกว่าอ๋อก็ได้เดี๋ยวเรียกเมียมาให้แล้วก็ อยู่ดีๆก็เรียกเมียมาจากไหนก็ไม่รู้ออกมาจากช่องมิติก็มาอยู่ด้วยกันแล้วก็เป็น King and Queen of Narnia เป็น First King and First Queen ไปก็ปกครองดินแดนนาเนียดูแลสัตว์ไปเรื่อยๆ ส่วนดิเกอรี่กับพอลลี่ก็จะกลับอังกฤษแล้วอัสลานก็บอกว่าเออดิเกอรี่ฉันอนุญาต ไอแอปเปิลเนี่ย แอปเปิลต้นที่เธอปลูกอะไปเก็บไปลูกนึงไปเอาไปให้แม่กินอันนี้ฉันอนุญาตแล้วเมื่อไปอยู่ที่ในโลกของเธอเนี่ยต่อให้มันจะไม่ใช่ผลไม้อมตะแล้วเพราะว่ามันสูญเสียความเป็นเวทมนต์แต่มันก็ไม่ได้สูญเสียอำนาจการรักษา โรคก็คือแม่เธอก็จะหายป่วยนะอะไรอย่างงี้ ดิเกอรี่ก็เลยขอบคุณอัสลานแล้วก็เดินทางกลับอังกฤษไปพร้อมกับพอลลี่แล้วก็ลากลุงกลับไปด้วย พอกลับไปถึงที่อังกฤษก็เอาไปให้แม่กินเอาแอปเปิลไปให้แม่กินแม่ก็หายป่วยดิเกอรี่ก็มีความสุขทีนี้ดิเกอรี่เนี่ยรู้สึกเสียดายแอปเปิลของนาเนีย ก็เลยเอาแกนกลางแอปเปิลอะเม็ดแอปเปิลทั้งหลายอะไปฝังดินไว้ที่ หลังบ้านแล้วก็เอาพวกแหวนทั้งหมดที่ใช้เดินทางข้ามมิติคืออัสลานสั่งไว้ว่าให้เอาแหวนที่เดินทางข้ามมิติทั้งหมดไปทำลายพวกนี้ก็เลยเอาแหวนพวกนั้นไปฝังดินแล้วก็ฝังไว้กับแก่นแอปเปิล หลังจากนั้นดิกเกอรี่ก็ได้รู้ข่าวว่าพ่อ ลุงที่เป็นคนรวยๆที่มีบ้านอยู่ชนบทเนี่ยตาย พ่อก็เลยได้รับสมบัติทั้งหมดกลายเป็นคนที่ร่ำรวยมากได้ มรดกเป็นบ้านที่ชนบทอันห่างไกล ก็จะได้ไปอยู่ที่นั่นอย่างมีความสุขแล้วไม่ต้องอยู่อย่างแออัดยัดเยียดในลอนดอน แล้วแม่ซึ่งหายป่วยแล้วกับพ่อซึ่งไม่ต้องทำงานแล้วก็จะได้มาอยู่ด้วยกันอย่าง happily ever after ค่ะสองคนนี้ดิกเกอรี่หลังจากเรื่องนี้จบลงดิกเกอรี่กับพอลลี่ก็ยังเป็นเพื่อนกันมาจนโตก็ยังแบบว่าไปมาหาสู่กันบ้าง ส่วนแก่นแอปเปิลที่ปลูกไป ปรากฏว่ามันงอกกลายเป็นต้นแอปเปิลใหญ่เลยแล้วก็แต่ว่าด้วยความที่อากาศที่ลอนดอนมันไม่เหมือนอากาศที่นาเนีย มันก็เลยไม่สามารถให้ผลไม้ที่ มีฤทธิ์ รักษาอาการป่วยได้อีกแล้วก็คือไม่ออกลูกอีกเลย แต่ว่าวันหนึ่งผ่านไปเนี่ย พายุใหญ่เกิดเข้าลอนดอนแล้วก็ ตอนที่ดิกเกอรี่โตแล้วเนี่ยเราก็เป็นเจ้าของบ้านที่ชนบทแล้วเนี่ยพายุใหญ่เกิดเข้าที่ลอนดอนต้นแอปเปิลโค่นดิกเกอรี่รู้สึกเสียใจมากที่แบบเฮ้ยเสียดายต้นไม้ต้นนี้คือไม่อยากให้โดนเอาไปสับทำฟืนอะก็เลยบอกป้าเขาว่าขอต้นนี้แล้วกันนะแล้วก็เอาไปทำเป็นอะไร เป็นตู้เสื้อผ้าหรือว่า wardrobe แล้วก็เอาไปตั้งไว้ที่บ้านที่ชนบท ซึ่งจะเป็นที่มาของการผจญภัยของเด็ก4คนถัดจากนี้ ซึ่งสามารถติดตามได้ใน ตอนที่2ก็คือ The Lion The Witch and the Wardrobe ที่มีในหนังนั่นเองก็คือเป็นไอ้ตู้เสื้อผ้าที่สามารถข้ามไปดินแดนนาเนียได้นั่นแหละ เรื่องนาเนียที่จะเล่าก็คิดว่าจบเพียงเท่านี้ดีกว่าค่ะแล้วถ้าสมมติว่าอยากฟังภาคต่อไปอะไรจริงๆคงไม่เล่าทุกภาคแต่อาจจะเล่าอวสานนาเนียเลยทีเดียว นะ ก็บอกไว้ข้างล่างแต่ว่าคิดว่าคงจะไม่เล่าแหละยกเว้นมีใครอยากรู้เยอะจริงๆนะคะก็ถ้าอยากฟังก็บอกแล้วกันคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ เรื่องนี้เนี่ยเรื่องนาเนียถ้าจะอ่านให้สนุกจะต้องอ่านแล้วก็คิดว่ามันเป็นหนังสือสอนศาสนาคริสต์ ต้องพยายามคิดว่าแบบ เทียบการสร้างโลกของอัสลานเหมือนพระเจ้าสร้างโลกเทียบอัสลานเป็นพระเจ้าอะไรเงี้ยคือเขาจะแทรกคำสอนของคริสต์ไว้ตลอดเป็นแบบดินแดนแห่งความรักดินแดนของพระเจ้าที่ที่สัตว์ทุกคนอยู่ด้วยสัตว์ทุกตัวอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอะไรอย่างงี้ประมาณว่าแบบใครศรัทธาในพระเจ้าก็จะพบความสุขอะไรประมาณนี้ซึ่งไม่ใช่คนคริสต์ก็จะไม่กล้าพูดอะไรมากเดี๋ยวมันจะผิดพลาดไปแล้วจะเป็นเรื่องใหญ่ทางศาสนานะคะก็ คิดว่าคลิปนี้จบเท่านี้ดีกว่า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe Channel กดไลค์เพจตามลิงก์ด้านล่าง แล้วก็ใครคิดเห็นอะไรแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะอย่าลืมดูคลิปเก่าๆที่โชว์ให้ดูด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาด้วยนะคะบ๊ายบาย